สิ่งที่ท่านจะได้หลักๆ สาม อย่าง คนที่ implement GTD อย่างสม่ำเสมอเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพูดคำเหล่านี้น้อยลง คำแรกคือผมเริ่มโปรเจกต์อะไรบางอย่างแล้วผมทำไม่เสร็จอะคำแบบนี้จะถูกพูดโดยคนที่ใช้ GTD น้อยลงถึง ห้าสิบห้า เท่า อย่างที่สองครับที่จะถูกพูดน้อยลงถ้าเราใช้ GTD อย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือจะพูดว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมีสมาธิเลยอะอยู่ที่บ้านก็คิดแต่เรื่องงาน อยู่กับภรรยาก็คิดแต่เรื่องประชุมพรุ่งนี้คำพูดเหล่านี้จะน้อยลงถึง สิบสาม เท่า นั่นเท่ากับว่าคุณจะสามารถโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า be present ได้จริงๆ คุณภาพชีวิตในการทำงาน คุณภาพชีวิตครอบครัวจะเริ่มกลับมา ประโยคที่ สาม ที่จะพูดน้อยลงคือฉันรู้สึกไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างมันกำลังจะพังถล่มใส่ฉันแล้วเนี่ยคำพูดแบบนี้จะถูกพูดน้อยลงถึง สิบแปด เท่า ถ้าคุณใช้ GTD อย่างสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่า less stress ครับ เพราะคุณรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำยังไง ต้องทำเมื่อไหร่ มั่นใจเพิ่มขึ้น ต่อให้งานเยอะถาโถมเข้ามาเหมือนเดิม แต่คุณรับมือกับมันได้มากขึ้นครับ